เดี๋ยวเราจะพาไป สาวโทรน้ำอยู่น่ะ เขาอาบอยู่หัน งัวเอ้ย บรรยากาศครับ โอ้สุดยอดครับผมพี่น้อง ของกินเยอะแยะเลย พาพี่น้องย่างเลาะ เพลินๆ ของกินเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ไส้กรอกอีสาน ลาบขมต้มแซ่บ ครับพี่น้องครับโอ้ อันนี้อะไรนี่เอ้า กาละแม โอ้มีหอดกาละแม สุดยอดสุดยอดครับ โอ้ก๋วยเตี๋ยวนี่แหละก๋วยเตี๋ยวนี่แหละจะกินก๋วยเตี๋ยวนี่แหละ ร้านก๋วยเตี๋ยวมีร้านเดียวครับผม โอ้ นี่ก็จะเป็นถนนนะฮะ <coughs> อันนี้ก็จะเป็นยำหอยนางรม อันนี้จะเป็นหอยนางรมสดๆครับ ก็จะเป็น CJ มอโอ้นี่ไงก๋วยเตี๋ยว
มันเลยก็เลยเนาะตัวยาวก็ กระบัดเลยเด้อ กระบัดเราแน่เลยกระบัดเราแน่เลย ประมาณสัก1 ชั่วโมงเพื่อเตรียมความพร้อมกัน ก่อน มุกที่ก็
สุดยอดเลยครับ
ทางการปกติอยู่ก็ด้วยเลยแหละ โปรดน้องเอง เพื่อความเข้าใจ
วัดโสพลวิหารนะครับสุดยอดมากเลย
ในการจัดโอย บุคลากรบานปฏิบัติหน้าที่อย่างถูกต้องอย่างสะดวกสบาย
โอ้คือได้เสื้อคืองามแท้เนาะ
สำหรับญาติโยม ที่บ้านบาโจลโม กนองบนเกรียนี่ก็ประสงค์ที่นังติงก็บอกก็รีบ โปรตา
สวัสดีครับ
นางบ้าน โอยญาติโยมที่ โจลโมเมอกนองบนบ้านเจงเต่าข้างกราว เพื่อที่นางบ้าน จัดเคลียร์พื้นที่ภายในโอยเรียบร้อย
ห้องน้ำ
โปรจนเองทางเจ้าหน้าที่
ขายดีไหมขายดีไหม
บางกันตั้งโลเนาะ
อ้าวเฮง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 
ทั้งสองฝากฝั่งโปรจน สำหรับยวดยานพาหนะที่ไม่มีความเกี่ยวข้องภายในบริเวณวัด ของแม่ค้าพ่อขายก็สมความกรุณา โยตจอดทางกล่าวครบคันไม่อนุญาตโอยจอดนำกระนองวัดเตโนเพราะว่าสถานที่ไม่เพียงพอ สถานที่ไม่เพียงพอข้าบานจัดสถานที่โอยจอดนอกข้างกล่าวข้างเชิงข้างกระเพียงจางเปื้อนข้างนอกข้างศาลามีนข้างนอก เกิดสถานที่จอดสะดวกสบายมีเจ้าหน้าที่ดูแล รักษาความปลอดภัยโอยไม่เอาบองโอนโปรดนอกก็สมเจออยู่เจงเตาบานพนองวิเลียนี้ วิเลียนี้ก็ดาววิเลียที่นั่งบานโอยไม่เอาบองโอนบานเจงเต่าข้างกราวครบเนี่ยสำหรับร้านค้าพ่อค้าแม่ขายตามที่บ้านประกาศประชาสัมพันธ์เต่าเฮยทาทางร้านค้าอนุญาตได้เฉพาะ2 คนถ้ามาเกินปี2 คนก็ต้องมีการติงบัตร ว่าถ้ามันเจงเต่าก็ติงบัตรกล่าวโยโมเป็นหลักฐานเพื่ออ้อยเจ้าหน้าที่ที่บ้านตรวจตราอ้อยบ้านเด้งบ้านเจรียบเนียโปรจนอข้าบ้านประกาศประชาสัมพันธ์อ้อยไม่เอาบ้าน
กาดครับ
ทราบในข้อประพฤติปฏิบัติในงาน
โอ้ยไม่เอาบรางประโอน
หมอเมื่อบนกระนอง ไงแน่เนาะ เจ้าหน้าที่ก็เธอการกระบฏเพลาบานเลยวิเลียนี้ทางกระนองก็ทยอยเจงเต่า ทยอยเจงเต่าซอยดาวก็กระบฏ แต่บานชั่วขณะหนึ่ง
แล้วจะกินข้าวแล้ว
แต่มันบานกระบฏเลยจะได้แต่ถ้าเจ้าหน้าที่ยกเราเสียออกจากนอนเนาะมีตานะเสียต่อปัญญาโยบานชั่วคราว
ปิดถนนเลยนะครับปิดถนนเลยนะครับ
ชั่วคราววันไทยวันตกก็
ปิดถนนเลยนะครับ
เก็บเคลียร์ไปเป็นบาน เพื่อจะรอเองก็คือความเข้าใจทุกภาคส่วน คอยความร่วมมือ
ป้าดาราแหมสูป้า
คอยความร่วมมือกับพ่อค้าแม่ขาย
ดารา อุ้ยดารา
โอ้ยเนี่ยเนาะ พอทาเย็น
ดาราอุ้ยไปไสอ่ะ
คอยความร่วมมือก็จะสะดวกในการ
ปวดเยี่ยวห้องน้ำอยู่ไส
ตรวจสอบ
พูด
โดยการสบายใจทั้งสองฝ่าย
พูดก็มี
ทางใดนี่
เออ
เพื่อจะนอกก็
ห้องน้ำอยู่ไส
ประกาศประชาสัมพันธ์เพื่อรับทราบ
พูดก็มีพี่ก็มีแล้วแต่มัก พูดก็มีพี่ก็หลายห้องไปพุ่น
ข้อ วันพุธปัจจุบัน ขนมไงเนี่ย้
โอ ผากเอ้ย จะมันบ่จักหยังเนาะ
เพื่อพาเกลีเรียมิเตอร์นอ5 โมงกว่าๆก็จะ มืด อย่างเพื่อจะนอนอยู่ก็เธอตามวิเลียที่เรียมิตรจอประทายจังตามวิ
โอ้ย
สวัสดีค่
เลียมุยทุ่มที่
สวัสดีปีใหม่
ะ
ทุ่มเลยก็คง
จ้
<laughs> สวัส
จะ
า
ดีปีใหม่ค่ะเฮงๆ
ใช้เวลาอยู่ประมุข
เฮงๆรวยๆ
รวยๆค่ะพ่อ
ประทายเตรียมพร้อมในการที่จะขายบัตร
อย่าให้มันกินเหล้าเด้อ พ่อหนูอยากได้ ฮะหนูอยากได้
วิเลีย
อะไรไง
ที่พร้อมประทาย
หนูอยากกินข้าวขาหมู
กำหนดเวลาคือทางเนี่ยที่ประทาน 6 โมง
อันนี้ เอาข้าวขาหมูจานหนึ่ง
6 โมงก็ คอย
ไม่เอามันมาก
ทางร้านค้าที่เกินสองท่านก็ติดเต่าติดบัตรโจรหมดทำไม
อันนี้อะไรก๋วยจั๊บยวนก๋วยจั๊บ
ออกความร่วมมือออกความอนุเคราะห์ซึ่งกันและกัน
ข้าวขาหมูแล้วก็เอา ลูกชิ้นเอาเกาเหลา
เพราะทาปีเนี้ยเดี๋ยวก็เพียงพอ
เกาเหลาถ้วยหนึ่ง เอาเกาเหลาถ้วยหนึ่งแล้วก็เอาข้าวขาหมูจานหนึ่ง
ว่าทาเจริญเรียนหลกก็มันเมียตีแต่จอกมันเมียตีบ้านก็เลยลวกเดินเลย
ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับกินข้าวก่อน
เราบุกละบอลไปบุกเราเนี่ยไม่ใช่แล้ว
เติมพลังก่อนนะครับพี่น้อง
มันเมียนปีที่ผ่านมาที่ก็เคย
แซ่บปะเนาะ
โดยการที่ เมื่อนอนนักเรียนการ ยังเจ็บเดี๋ยวก็ไม่สมควร โจยเนี่ยนอโจยเนี่ยการบอลอยู่ก็มีจิตใจที่เป็นกุศลช่วยทางวัดของเราให้ประสบความสำเร็จให้มีความสุขกายสบายใจทั้งออกเนี่ย
พอกันคลิปไหนแล้วพี่น้องเด้อนะครับผม
สมโตไม่เอาบางตัวนอนที่เมียนความประสงค์ที่จะสอยดาวก็ส่ง
ครับสวัสดีครับ แพงครับพี่น้อง กำแพงสุดยอดเลย
อ้อยชกเส้นนอไปเรียนนี่นอ ชกเส้นเส้นเต่าข้างกราวเพื่อเตรียมรอคอยเจ้าหน้าที่วีนังบานเบิกตู้ลงบัตรอ้อยแม่เอาบานติ้งบัตรโจรมัวจับจองกองหาที่นั่งเพื่อที่จะบานเมืองหมอลำคณะดังสาวน้อยเพชรบ้านแพงโอยบ้านมุ่งกี้วัฒนาโมกรอบกับบ้านน้อยกรอยกรอยที่ควร มุกเนี่ยเองมันจำติด
อ๋อน้ำเปล่าขวดหนึ่งนะครับ
เพื่อจะนอกก็ออกความร่วมมือก็เพื่อความรวดเร็วในการบริการในการให้บริการแต่เนี่ยมีผลทั้งสองฝ่าย
น้ำเปล่า
ทางเจ้าหน้าที่จะมาถึงการแบบรวดเร็วทันใจ บ่ท่าโอ้ยเกี่ยวเลยเป็นมันเจ๊ง เดินเอาเดินเท
เป็นศาลาเป็นเดินโบสถ์เก่าๆประตูเข้าวัดก็เป็นเก่าๆครับพี่น้องครับ
จ่อเวียก็ แห้งที่อยู่เสียแห้งที่อยู่ บอกทุกภาคส่วนออยความ ร่วมมือออยความร่วมมือเจ้าหน้าที่
เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม
ที่ตรวจตรา